คนที่ตายไปแล้ว หลังความตายไปไหน มาฟังคลิปนี้มีคำตอบนะจ๊ะญาติโยมคลิปนี้ก็จะไม่ยาวมากอธิบายให้ได้ใจความนั่นเอง ซึ่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่าสองกลุ่มใหญ่ๆที่เราจะได้ไปก็คือได้ไปสวรรค์แล้วก็ได้ไปนรกนั่นเอง จิตที่เป็นอกุศลก็คือไปอบายภูมินั่นเอง คือความรู้สึกสุดท้าย จิตไปตั้งอาสาตั้งสถานที่ใด วิญญาณก็จะเตรียมไปเกิดในสถานที่แห่งนั้นนั่นเอง จิตที่มีอารมณ์โกรธอารมณ์โมโห ก็คือไปเกิดในนรกภูมิ จิตที่มีความโลภและโมบโลภมากเกิดขึ้น ก็ไปเกิดเป็นเปรตไปเกิดเป็นเปรตวิสัยนั่นเอง จิตที่ มีความหลง ครอบงำมีโมหะครอบงำนั่นเองทำดีได้ดีจริงหรือทำชั่วได้ชั่วจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยเวรกรรมไม่มีอยู่จริงอะไรอย่างเงี้ย ไปเห็นคนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไปเห็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ไปด่าพระไปลบหลู่พระ พวกนี้เวลาตายไปก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าผู้นั้นจะทำบุญทำทานมามากสักเพียงใดก็ตามแต่ไม่เคยฝึกการเจริญอานาปานสติมาเลยไม่เคยฝึกการดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออกเลย จิตมันจะหลงตายเกิดขึ้นเมื่อความตายมาถึงมันจะทุกข์ทรมานมากโยม จิตจะไปยึดติดก็คืออกุศลกรรมไปยึดติดในอาการทุกขเวทนาในขณะนั้นเนี่ย วิญญาณเตรียมไปตั้งอาศัยคืออกุศลถึงแม้จะทำบุญทำทานมามากก็ตกนรกนั่นเองบางคนก็จะบอกว่าเอ๊ะทำบุญทำทานมามากก็ต้องขึ้นสวรรค์สิใช่แต่อันนั้นมันคือจิตเศร้าหมองนั่นเองญาติโยมก็คือสรุปแล้วก็คือตกนรกเจริญพร